สวัสดีครับสำหรับคลิปที่สี่ครับบทที่สี่ พูดถึงเรื่องของการตัดพื้นหลังแบบ ยากๆแล้วก็แบบละเอียดนะครับ เทคนิคนี้เราสามารถ ไปใช้กับการตัดต่อภาพแบบต่างๆได้หลายอย่างเลยนะครับ หลังจากที่คลิปก่อนๆนะครับเราพูดถึงเรื่องของการ ถ่ายภาพนะครับการแต่งภาพให้มัน smooth มีความหล่อมากขึ้น การลบสิ่งต่างๆในตัวที่ไม่ต้องการไม่เช่นไฝหรือว่า สิวนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการตัดฉากหลังแบบง่ายๆโดยการใช้ แอป Remove บี จี นะครับ แบบง่ายๆไปแล้วนะครับต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับเราพูดถึงเรื่องของการตัดฉากหลังแบบละเอียดในบางครั้งนะครับ ภาพที่เราตัดแบบฟรีมา เรา มันอาจจะตัดให้เราไม่ ไม่สวยงามนะครับบางทีก็มีส่วนที่เกินมาส่วนที่ขาดมาอะไรประมาณนี้ แต่เราจะ ทำยังไงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะพาไป เรียนรู้เรื่องของการตัดแบบละเอียดแบบแมนนวลนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับเราก็จะเข้าไปที่ Play Store เพื่อโหลด แอปแอปหนึ่งขึ้นมานะครับ นั่นก็คือให้เราพิมพ์คำว่า B B นะครับ A C K R background B A C K นี่ครับ B A C K G R O U N D background E R A S E R eraser หรือว่า background eraser นะครับ รูปก็จะเป็นตารางหมากรุกนะครับแบบนี้เราก็กด ดาวน์โหลดขึ้นมาแล้วก็เปิดขึ้นมาเลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะมี เมนูให้เลือกต่างๆเราให้กดไปที่ คำว่า โหลด ภาพนะครับโหลดโฟโต้ก็คือโหลดภาพตรงนี้ตัวนี้เลยครับตัวกลางสุดกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเราก็จะไปเลือกภาพที่เราต้องการตัดต่อนะครับ อย่างเช่น ขอเลือกภาพ นี้แล้วกันนะครับ สิ่งแรกที่เขาให้ทำก็คือเขาจะให้เราครอปภาพว่าจะเอาภาพ ที่จะตัดนี้เอาแค่ไหนสมมติว่าบนศีรษะ เราต้องการ เอาออกอีกก็ดึงลงมาอีกครับด้านข้าง ดึงเข้า ด้านนี้ดึงเข้า หลังจากนั้นเราก็กดทิกถูกครับ ทีนี้เราจะมาดูเมนูแต่ละเมนูกันนะครับในการตัดภาพ จาก เอฟ เอฟ นี้นะครับ ในการตัดภาพจาก เอฟ เอฟ นี้นะครับเราสามารถที่จะเอามือถาง สองข้างเอามือ นิ้วชี้กับหัวแม่มือนะครับทางขึ้นลงทางขึ้นลงเพื่อที่จะตัดภาพแบบละเอียด ได้นะครับ เมนูแรกก็คือ All Auto ก็คือให้เขาให้เราเนี่ยตัด ให้ เอ ไอ ของแอปเนี้ยตัดให้ลองกดดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็ตัดให้เนียนละเอียดใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าแขนขาดไปข้างนึง ทำยังไงให้แขนกลับมาครับ ให้เราไปข้ามไปที่เมนูคำว่า Repair อยู่ล่างสุดนะครับ เป็นรูปพู่กัน Repair นี้ครับ อ่า ให้เรา ใช้พู่กัน ด้านล่าง Repair Size ตัวนี้นะครับ ที่มีเลข สิบห้า อยู่เนี่ย เราสามารถลากขึ้นให้พู่กันมันใหญ่ขึ้น หรือพู่กันเล็กลงได้นะครับ อ่ะ ทีนี้ทำยังไง แล้วก็เอาสองนิ้วถางขึ้นมา ต้องการ Repair ตรงไหน เราก็เอา พู่กัน ไปทา เห็นไหมครับ ตรงจุดสีน้ำเงินกับวงกลมสีน้ำเงิน เนี่ยมันจะห่างกัน เราต้องการให้มันใกล้กันก็ได้ โดยการด้านบนสุดนะครับ บนสุดมันจะมี ตัวให้เลือกอยู่นะครับ จุด สีฟ้าอ่อนๆนะครับ เราสามารถลากขึ้น ลากลงได้ ลาก ลากลงเนี่ย เห็นไหมครับ จุดมันก็ใกล้กันมา ถ้าลาก ห่างเนี่ย ตัวบังคับกับตัวที่ลบมันก็จะห่าง เราก็สามารถกำหนดได้นะครับ ก็กด Repair ครับ ลากไปเลย แขนก็จะกลับมาเห็นไหมครับ อ่ะ แขนกลับมาแล้ว ต้องการที่จะเพิ่ม Repair ตรงไหน เราก็ กลับมาแล้ว นี่ครับ หลังนั้น Repair เรียบร้อย สมมุติว่า เรา ได้แล้ว Auto ก็พอละ กดติ๊กถูกเลย เห็นไหมครับ ฮะ นี่ Repair มาเกิน Repair มาเกินทำยังไง เราสามารถ back กลับได้ บนสุด ด้านซ้าย มีลูกศรชี้ให้กลับ กลับไปก่อนเลย ก็กด Repair Repair มาเกิน เห็นไหมครับ Repair มาเกิน ทำยังไงดี เราก็ไป ลบสิ การลบมี หลายแบบ มาดูการลบแบบแรกนะครับ แบบดาวก็คือ Auto Auto แบบ Auto เราก็กดรูปดาวเลยครับ แล้วเราก็เอา นี่เป้าหมายไปชี้ที่เราต้องการลบแบบ Auto มันก็ลบไม่ปุ๊บ อ่ะ หายหมดเลย อันนี้แบบ Auto นะครับ ในกรณีที่ สีภาพมันต่างกัน เยอะ มันก็สามารถลบแบบ Auto ได้ง่ายๆเลย แต่ว่า อันนี้สีภาพมันไม่ต่างกัน มันก็เลยลบหมด ทำยังไงดี ให้เรากลับไปที่ ลูกศรกลับที่เลขแปดตรงนี้นะครับ กดเลย เป็นปุ่ม undo นะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมของคอมพิวเตอร์ก็ undo แต่ตัวนี้ก็เป็นการย้อนกลับกดเลยครับปึ๊บ เห็นไหมครับ แบบนี้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ทำยังไงดี Magic ล่ะ กดไปดู Magic นะครับ Magic ก็คือลบอัตโนมัติ เมื่อเอาเข้ามันปุ่มเข้าไปใกล้มันจะลบเลย เห็นไหมครับ นี่ นี่ได้ละอัตโนมัติ นี่คือ Magic แบบต่อไป Manual ขอไปดู Manual ก่อน อ่า Manual ก็กด Manual อันนี้ Manual ก็คือเราซูมขึ้นมา แล้วก็เอามันไปถู แบบนี้ อืม นี่คือ Manual นะครับ โอเค Manual ก็ได้ภาพมาแล้วเป็นอย่างนี้ เมื่อเราได้ภาพที่เราต้องการแล้ว กดทิกถูกครับ ตอนนี้เราได้ภาพที่ตัดฉากหลังเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากๆเลย เราก็กดทิกถูกปุ๊บ หลังจากนั้นเราเซฟ แต่ก่อนที่จะเซฟให้เราเลือกความ smooth ของขอบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันมีความ smooth เยอะๆ เราก็กดเลือกตัวเลขเลยครับ สอง smooth ก็ไป สาม สี่ ห้า ต้องการให้ผิว smooth เยอะๆ เราก็เลือกตัวเลขที่เยอะเลยครับ อันนี้เลือกขอเลือกสามเลยกันนะครับ อ่าแล้วก็กดเซฟเลยครับ ปึ๊บ กดเซฟเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ภาพก็ไปอยู่ที่คลังภาพเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ เราไปดูที่คลังภาพได้มาแล้วนะครับ ภาพที่ตัดโดยวิธีการใช้แอป Background Eraser การตัดต่อแบบนี้เราสามารถตัดภาพอาหาร ภาพขนมหรือภาพคนนะครับ เอาไปใช้ตกแต่งได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ